สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรครับ วันนี้ลุงอ้วนมาอยู่ที่บ้านหนองกระโดนมนนะครับ ตำบล หนองโพอำเภอหนองหญ้าไทรจังหวัด สุพรรณบุรีนะครับ มา ดูนาแปลงนี้เพราะว่าแปลงนี้มีกำหนดเก็บเกี่ยวนะครับ วันนี้เก็บเกี่ยวนะครับช่วงบ่าย แต่มาตรวจนาดูโหสุดยอดครับข้าวสวยมากครับเหลืองยังทองครับ เหลืองยังทองและสุกเหลืองอลามเลยรวงสวยมากนะครับ นะครับนาแปลงนี้ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ พี ยู Network นะครับคือสี่สหายนะครับ สี่สหายก็มีใช้เทนเดอร์หมักนะครับใช้เทนเดอร์หมักอยู่ประมาณสิบกว่าวันแล้วก็เริ่มทำเทือกแล้วก็หว่านข้าวเป็นข้าวหอมปทุมนะครับ เนื้อที่ยี่สิบสี่ไร่ฝั่งนี้สิบสองไร่นะครับเป็นนาของพี่วาสนาอยู่หนองกระโดนมนนะครับ หลังจากหมักเทนเดอร์แล้วก็เริ่มใช้แร่ธาตุภูเขาไฟใบหยกมาหว่านนะครับ แปลงนี้หว่านกันเต็มที่เลยนะครับ และ หลังจากนั้นก็ฉีดตามไปด้วยกิ่งทองนาโนเอนไซม์บวกไทม์สปีดเรา ปรากฏว่าสี่สหายออกฤทธิ์ครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ สุดยอดครับสวยมากครับข้าวสวยมากครับเป็นข้าวหอมปทุมนะฮะ วันนี้สุกเต็มที่เลยครับครบอายุหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับจะเก็บเกี่ยววันนี้เจ้าของนาพอใจมากแต่ที่สำคัญลุงอ้วนมาตรวจนาไว้แล้วปรากฏว่ามาตรวจแล้วหลังจากที่หมักเทนเดอร์มาประมาณสักหนึ่งเดือนกว่าๆข้าวกำลังสวยๆเลยนะครับ ปรากฏว่าไม่เห็นนะครับไม่เห็นข้าวดีด ไม่เห็นหญ้าเลยนะฮะแปลงนี้ไม่มีข้าวดีดกับหญ้าเลยนะครับเปลี่ยนมากเกลี้ยงมาก โอเคเดี๋ยววันนี้จะสรุปผลผลิตกับเจ้าของนากันนะครับในช่วงบ่าย นะครับโอเคนะครับ ขอบคุณมากๆครับ